สวัสดีครับ PotGy Channel วันนี้ก็พบกับผม PotGy ก็วันนี้จะมาแนะนำ list รอยัลของ Standard ก็คือเป็นรอยัล V สำหรับคนที่ซื้อของใหม่ แล้วก็ จัดเล่นเลย ก็คือไม่ต้องตามของเก่า แล้วก็มาดูกันว่า จัดอะไรได้บ้าง ก็ตัวเริ่ม ก็จะเป็นกุไลมุ จาก TD นั่นเอง ตัวนี้ก็คือ ride ทับจนหนึ่งธรรมดา เพราะว่ารอยัลมี ตัวเริ่มแค่ใบเดียว หลังจากนี้ก็ใช้น่าจะยาวๆ จนกว่าจะมีใบใหม่ มาแต่ก็คือ skill ก็จะ skill เดิม ใบถัดมาก็จะเป็น Soul Saver 4ใบ Soul Saver ก็คือตัวปิดเกมที่ดีสำหรับภาค Standard นี้ก็คือของภาค V นี้มันสามารถทำพลังทั้งบอร์ดได้แบบแถวละ 30,000 หรือถ้าคุณจะเติม soul ได้ถึง 10 ใบก็จะสามารถ blast 2 ชุดก็ได้ เพื่อให้บวกพลังเยอะ ซึ่งเป็นตัวที่ใช้ได้ยาว เพราะว่าเดี๋ยวชุดหลังๆก็จะมี พวกประเภทที่เห็นถอด soul 1ใบบวก 5,000 อย่างเงี้ยเพิ่มมามันก็จะมี power มากขึ้น ใบถัดมา ก็จะเป็น อัลเฟด ก็ใช้เป็นตัว ราชาสวินอัลเฟด ใบนี้เป็นตัวที่เอาไว้สำหรับเล่นแบบ ต้นเกมได้ดี เพราะมันให้เรากำหนดการวาง force ได้ง่าย ไม่ยุ่งยากเกินไป เราสามารถวาง force ไว้ที่ rear แล้วก็ตัวมันจะบวกพลังจากการใช้ skill call Blaster Blade มาได้ ทำให้เล่นต้นเกมได้ง่าย ก็เกรด3ใช้8ใบ แค่นี้ ต่อมาเกรด2ใบแรก ก็คือตัวจาก TD เหมือนเดิม ตัวนี้ก็คือปราชญ์แห่งศาสตร์วิชาจารอน จารอนก็คือถ้าเรามี rear เกิน3ใบมันจะบวก 5,000 เป็นตัวตีที่ดี ก็มีตัว boost สัก 8,000 ก็ ทำพลังเลนได้ 23,000 ละ ใบถัดมาก็จะเป็นตัวที่ใช้เล่นมาตรฐานบัสเบต4ใบ ก็มาไอตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เหมือนกับเอาไว้ถอด rear แถวหน้า แล้วก็เอาไว้เล่นกับ อัลเฟด ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว ตัว deck ของภาคนี้จะ ค่อนข้างจะเล่นกับตัว Blaster Blade เยอะหลายใบจะออกมาเพื่อให้เราเล่นกับ Blaster Blade อย่างเดียว เราอาจจะต้องใช้ Blaster Blade ตัวนี้ยาวๆใบถัดมาอันนี้ ก็คือใบปั๊มบอร์ด อากาเนะนั่นเอง ตัวนี้ก็คือเอาไว้เรียกบอลกัน แล้วก็เอาไว้เติม soul ให้กับ Soul Saver ได้ ก็ใส่4ใบ เกรด2ก็ใช้12ใบ ต่อมาก็เกรด1ใบแรก วิงเก่า วิงเก่าตัวนี้ก็คือเอาไว้เล่นกับ Blaster Blade แค่มันยืนในแถวเดียวกันก็จะส่งพลังให้ Blaster Blade 5,000 ละ ทำให้ Blaster Blade เนี่ยเลนของ Blaster Blade ตี 23,000 โดยที่เราไม่ต้องจ่ายคอร์ส ใบถัดมา ก็เป็น อันเลน ไนสควายอันเลนไนสควายอันเลนก็มีหน้าที่คล้ายๆปั๊มบอร์ดเหมือนอากาเนะแต่ว่าตัวนี้จะต้อง call มือ แล้วก็ไอ้ skill ตัวนี้ไม่ติดแต่ละครั้ง เราสามารถที่จะ call ตัวมัน call ตัวมัน ถ้าเรามี cost เหลือ ก็ call อีกใบก็แล้วหลังจากที่ call ไปแล้วเนี่ย skill มันจะให้จั่วหนึ่งด้วย แล้วบวก3,000ทำให้เรา บุกเน้นบุกต้นเกมได้ ช่วงยังไม่ขึ้น3ใบถัดมาก็จะเป็น ปัดน้อยมาลอนใส่3ใบ อันนี้ก็เหมือนกัน skill จะคล้ายกับอันเลน แต่ว่าอันนี้จะติดแต่ละครั้งเพราะว่าตัวนี้มันขอแค่มันอยู่บนสนามต่อไปแล้วคือเวลาเราลงมาปุ๊บเขาหนึ่ง ก็จะได้จั่ว skill มันใกล้เคียงกัน แต่ว่าตัวนี้จะไม่ติดไอ้แต่ละครั้ง เกรดหนึ่งใบสุดท้ายของเราก็จะเป็น ป่อนกัน ตัวเติม soul ให้กับ Soul Saver หรือจะมันจะ คือ deck V มันจะเล่นได้แนวทางมันน้อย แต่ว่าพอจะปรับใช้งานกันได้ อย่างเช่นอันนี้เอาไว้เติม soul ได้ แล้วก็เอาไว้ใช้กับพวกเกรด2ที่มัน call เกรด2อ่ะ คือเราจะเติม soul เพื่อเอา cost แล้วก็ ใช้ตัวนั้นไปปั๊มตัวตีเพิ่มออกมาก็ได้ หรือจะแบบ จะมีเกรด1มอนกาน่า ก็สามารถเล่นกับปอนกัน คือเหมือนกับเอาปอนกันมาเติม cost ให้กับมอนกาน่า ตอนตีก็ soul blast บวกพลังได้ 9,000 อย่างเงี้ย ปอนกันก็จะเป็นตัวค่อนข้างจะสามัญนิดนึงในช่วงแรก ละต่อมาก็ trigger ละ trigger ก็จะใส่เป็น คีย์8นี่ เพราะว่า trig ตอนนี้เรายังไม่มีให้เปลี่ยนนะ แล้วก็ดอ4อันนี้เป็นดอ PG แล้วก็ heal 4แค่นี้ trigger เราก็จะมีเท่านี้แหละ เป็นดอ4คีย์8มาตรฐาน เพราะว่า สาย force สำหรับ ภาค V เนี่ยมันจะมีการ์ดไม่มีลูกเล่นอะไร มันจะมีเท่านี้เลย ของก็จะคล้ายๆกับ list ที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบสายของพวก ไอ้เรโทรอ่ะก็จะใกล้เคียงกันจะเปลี่ยนก็แค่ unit ก็แค่บางใบเช่นใบอากาเนะอย่างเงี้ยเพราะว่าการเล่นเรโทรไม่จำเป็นต้องพึ่งอากาเนะมากขนาดนั้นมันใช้ริวใช้อะไรที่แบบ ไปต่อเติม combo ได้มากกว่านี้ มันจะเล่นง่ายกว่านี้ สำหรับ standard list คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ ส่วนของตอนนี้คือพวก common อะไรมันยังไม่ออก เพราะฉะนั้นเรา ยังไม่มีอะไรให้จัด ตอนนี้ก็คือใส่ประมาณนี้แหละ จาก list นี้จะที่เห็นว่าก็จะไม่ได้ใช้ไอ้ Early เพราะว่า Early เนี่ยเวลาเราจ่าย cost ไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราเอา Blaster Blade ใน soul ออกมา มันเท่ากับเป็นการลด cost ของ Soul Saver ลงไป1ใบ ผมก็เลยจะไม่ใส่ Early เข้ามา เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นว่าจะต้องไอ้นั่นแล้ว Early เป็นตัวยุ่งยากที่ รอยัลเนี่ยคือจะบอกว่าตอนเล่นจริงอ่ะมันไม่จำเป็นต้องไปลง กิฟที่ตัวช่อง van เท่าไหร่ เพราะว่าตัว van มันไม่ได้เก่งอะไรมาก จะสังเกตว่าจากชุดแรกที่มันได้มาเนี่ย เกรด3ที่มีทั้งหมดเนี่ยไม่มีตัวไหนเลยที่แบบจะ ต้องพึ่งพลังในตัวเองในการปิดเกม อย่าง Soul Saver เองมันก็สามารถปั๊ม power ของมันเองได้อยู่แล้ว หรืออย่าง Unfed ก็สามารถปั๊ม power ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัว Early ที่ไม่มี skill ในการปั๊ม power ให้ตัวเองเลยแม้แต่อย่างเดียว มันจึงไม่เหมาะกับการเล่น Standard สักเท่าไหร่ ถ้าให้เทียบ ถ้าเล่นสายอย่างอื่น เช่นอย่างมอนใส่ตัวอย่างมอนกาน่าเข้ามาเพื่อบวก power หรือจะมีเดี๋ยวตัว common บางตัวที่แบบ แค่ตีก็บวก power แล้วอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆอย่างพวกจารอนอะไรพวกเนี้ย มันก็พอจะใส่ได้อยู่ แต่ว่าพอถ้าเจอแบบนี้ก็คือมันไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่ ก็เลยจะเน้นไปที่แบบการแบบไม่ถอด soul เลย ก็คือจะเก็บ soul ไว้ให้ Soul Saver เล่นอย่างเต็มที่ดีกว่า เพื่อ power ที่ค่อนข้างจะสูงของตัว deck นี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะจัดเล่น Early กับคือเล่น Unfed 2ตัวเลยอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นแบบ สายตี pure ไม่ได้เน้น soul ของตัว Soul Saver อย่างเงี้ยตีแบบใช้พลัง power กด ก็สามารถจัดได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าอันนั้นก็คือเหมือนกับอย่างที่บอกไปอะว่า Early เนี่ยมันเนื่องจากว่ามันไม่มีพลังอะไรเพิ่ม เพราะฉะนั้นเวลาที่ ride มันลงมา จะต้องวาง Gift Force ที่ตัวมันด้วย ไม่งั้น power มันจะต่ำมาก ซึ่งไม่เหมาะกับการเล่นของภาค V ที่แบบ ตัว van เราจะขอการหนักๆก็คือมันต้องมี power นิดนึง ไอ้ตัวพวกนี้มันไม่ต้องตัวพวกนี้มันไม่ต้องวาง gift ที่มัน ทำให้เราไปส่ง gift ไปที่ rear ได้ มันจะต่างจาก deck อย่างคังเอโร่ที่แบบพวก Overlord ที่จะต้องเปิดด้วยการวาง gift ที่ตัวช่อง van ไม่งั้นมันจะกดดันเกมได้ยาก ก็ list นี้ก็ อธิบายไว้เท่านี้แล้วกัน ก็เจอกันคลิปหน้า อาจจะเป็นช่วงสักเดี๋ยวได้ทีดีพวกโคนันมา ก็จะ ลงอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้ก็ bye bye ครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ